พิลาทิสเพื่อการรักษาฟื้นฟูโดยนักกายภาพบำบัดโดยทางคลินิกเราเราก็จะเป็นคนดูแลทุกเคสนะตอนนี้นะคะก็จะเป็น private หนึ่งต่อหนึ่งเขาเรียกว่า Physio Pilates for Rehab นะก็จะดูแลโดยเรานะตอนนี้ค่ะก่อนอื่นเราก็ต้องตรวจประเมินโครงสร้างทางกายภาพก่อนนะคะแล้วก็เริ่มจากการฝึกการหายใจให้ถูกต้องค่ะเพราะว่าการฝึกพิลาทิสเนี่ยการหายใจสำคัญมากๆและในตำแหน่ง position ท่าแต่ละท่านะเริ่มตั้งแต่การวางเท้าเลยเราก็ต้องวางตำแหน่งให้ถูกท่าต้องเป๊ะนะคะเพราะว่าพิลาทิสทางกายภาพเนี่ยต้องเน้นเรื่องความถูกต้องของท่าทางมากๆเลยเพื่อป้องกันภาวะอาการบาดเจ็บของคนไข้ในส่วนของคลินิกอะค่ะที่มาฝึกพิลาทิสกันก็จะเป็นเคสที่ฟื้นฟูจากการปวดหลังเรื้อรังปวดคอบ่าสะบักเรื้อรังหรือมีภาวะ กระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทมาก่อนนะคะเราก็จะใช้ในส่วนของพิลาทิสทางกายภาพเนี่ยฟื้นฟูความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวแล้วก็ทำให้คนไข้กลับมามีกำลังกล้ามเนื้อนะไม่ว่าจะแกนกลางลำตัวหรือระยางแขนขาอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็จะมี Rehab นะคะซึ่งเป็นในส่วนของ Reformer ซึ่งเป็นรุ่น Rehab นะคะแล้วก็มี Stability Chair แล้วก็มีตัว Ladder Barrel นะคะซึ่งอันนี้ต้องดูแลโดยนักกายภาพบำบัดโดยเฉพาะและตอนนี้เรายังรับดูแลอยู่ทุกเคส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านใดที่ต้องการให้เราเป็นครูฝึกพิลาทิสทางกายภาพให้ทักแชทหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง หก สี่